สวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องน้องนางสาวลาวเด้อวันนี้พาทุกคนมา
ออกมามันได้ก็ขี้อ่ะ
<laughs> ออกมากินป่า
มาหากินปลาอีกแล้ว
เอามาหากินป่าแล้วทุกคน แต่ว่าเอามานอกถึงไหนเราไม่ได้กินตลอดป่าเรากินแต่เขากินแต่เถียมมานะทุกคน ออกมาแถวนอกพี่เนาะทุกคนเนาะ ไก่เติบห่างจากบ้าน แต่ว่า วิวงามแฮง แดดแฮงพาให้แม่มาตึกสะดุ้งแล้วก็สิ่งให้หามาซิดเบ็ด มาหาป่านะมานั่งลิ้น ป่ากินข้าวป่าอีกแล้วนะมื้อนี้นะ ตอนเที่ยงแดดมันก็อยาก เออ กะกาแน่ เนี่ยก็จะเป็นหนองนี่
น้อยเด้ตรงให้จะเด็ดตรงใหญ่ก็ที่ใส่แล้วตัวเดียวเป็นได้
หนอง ตอน ตะเฮ็ดตอน
เด้น้ำมันสิ ตุกน้อยก็มีหาน้ำอันใหญ่
แล้วก็ น้ำ หนอง มีภูมิผาอ้อมหอมเลยทุกคนเห็นอันนี้คิดฮอดบ้านนางเลยนะ
โอ้ย ได้บ่เป็นนะครับ
นี่อุปกรณ์เต็มหลังรถเลย <laughs> ของของแข็งแข็งน้ำแล้วก็เตรียมของกินมานำ อืมกระเบือ เล็กสิออกกระเบือประจักเนาะ ไม่โซกแล้วนี่
ไม่รู้ฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน
อืมเดี๋ยวสากเดี๋ยวนั้นมาตำมะฮุ่ง แล้วก็มีน้ำก้อนน้ำแล้วก็สะดึงกระดุงอีกอันหนึ่ง
ครบหมดเลย
ครบไปเลยนะแน่อันนี้ก็เตรียมแล้วนะทุกคนทีนี้ยังใส่ส่งใส่เสื้อแขนสั้นอยู่วันนี้ใส่แขนยาวแล้วใส่หมวกแล้ว
เครื่องอยู่ของกินเลย เป็นโลกเปลี่ยนเล็บบาท
อ่า ล็อกเปลี่ยน แม่น่าจะลงตึกหนองนี้ อืมเตรียมอุปกรณ์เตรียมเตรียมเกิบเลยทุกคน <laughs> ใส่เกิบ
ยันปี
เกิบโบเกิบอันนั้น เกิบยังเกาะ เกิบมันตุ๊บ
เดี๋ยวคือผมผมไม่หงก่อน มาใส่
แล้วก็มากับ เขาอันนั้นอะ เขาไม่หง
ไม่หงเขาไม่เซี่ยว
เขาไม่เซี่ยว เดี๋ยวไปถามแม่หงกันว่าได้บ่
เออถามลูกพ่อปิ้งแล้วว่ามาปิ้งเลย
<laughs> เพิ่นมาก่อนจะเฮาแล้วก็ลงตึกแล้ว
เป็นมาก่อนเพื่อจะได้เลยจะปิ้งสองปิ้ง
<laughs>
จะไปสลับพบ
ขึ้นกับบ่จักขึ้นแล้วบ่จัก
ขึ้นแล้ว
เด้ขึ้นแล้วทุกคน ไปเพิ่นเริ่มตึกอยู่วันนี้ ของของใส่ป่าแล้วก็ ยกยอเนาะอยู่ไทยเพิ่นเอิ้น อ่ามันลักเอาเกิบมาลักยืมเกิบ ใส่เกิบอันนี้กันนะทุกคน
กันปี
กระโปกยันตีงในกันตีง แต่ว่าแม่หงบ่เห็นแล้ว <laughs> น่าจะไปพุ่นแหละ
ลักเกิดไปใส่ก่อน กันปีนก่อน
เกือบใส่ก่อน กันเป่งเนาะกันไว้ แล้วก็สิงหาอยู่ทางนั้น กับพ่อเสี่ยว ไปสืบสิบเบ็ดทุกคนไปแกงเบ็ด แต่ว่าบรรยากาศนะทุกคนงามแฮง อ่าอ้อมหอแบบเบิ่งแล้วสบายใจ เบิ่งแล้วรู้สึกสบายตานะทุกคนแบบ สดชื่นถึงว่าแดดก็ตามเนาะ งามแฮงถ่ายให้อายเบิ่งบางทีแบบว่า ไผอยู่ในเมืองบ่ค่อยเห็นภูผาปานใดหั้นนะบ่ค่อยเห็น กกไม้สีเขียวหยังซี้นะ ก็เบิ่งวิดีโอนางไปก่อนนะทุกคนเนาะ ลมพัดอยู่ห่มเย็นจ้อย เย็นขนาด ว้างามขนาด วิว
วิวงามนะจ๊ะนะจ๊ะ สาวหมอลำ
ตอนนี้เพิ่นกำลังกาง สะดุ้งสะดุ้งหรือกระดุ้ง
กระดุ้งก็ได้สะดุ้งก็ได้
อืมเอ้าคือพันกันไหม อ่าบัดนี้เราสิไป สิย่างตามกลอีแม่เนาะไปเบิ่ง นำอีแม่ว่า แม่ยกยอสิได้ป่ามา มาปิ้งบ่มาปิ้งกินกับตำบักหุ่งเนาะทุกคน ปิ้งหรือว่าก้อย ปลาน้อยก็ก้อยเอาเนาะปลาใหญ่ก็ปิ้ง ทุกคน นี่จะเป็นไข่หอยนะ ไข่นั่นนี่เนาะ สีเหลือง อาจจะถ่ายไกลๆเนาะ <laughs> ยันปีงลงไปกะ เย้
เย้ได้ปลาตัวนึงข้าวอยู่บ่ เอามาก่อน
เอาหมานก่อนเอิ้นหมู่มาหลายๆ
อืม
บ่อนนี้น่าจะเป็นบ่อนปิ้งป่ากับจักคนไง นี่บ่อนปิ้งป่าเก่าเพื่อนนะ เป็นง่ามเนาะดังไฟแล้วเห็นงามไฟงามมัน
เอาเอามาเลย
อ่ะเดี๋ยวเอานี้ให้แม่ก่อน เอาสีฟ้านี่บอก เตรียมอุ้ย เตรียมไฟมานำ นี่ไฟป่าเพื่อน
เอามาก่อนอะไรก็ยากนะ
<laughs> กินแต่
อืม
อันนั้นจะเป็นกระเจ้าเอิ้นตอนบ่แม่
โตนแหละเป็นสื่อโตน บ่ได้ใครเลยตึกอยู่ห่มบ่ได้ก็ยังใครเลย
อืม อันนั้นจะเพิ่นจะเอิ้นตอนนะทุกคนแต่ว่า เด้สาค้างอีกตัวหนึ่งได้อีกแล้วตัวหนึ่งทุกคน
ตัวใหญ่เลยเนาะ
<laughs> มันหมานเอิ้นหมู่มาหลายๆ เฮ็ดตอนป่านี่
มันนั้น
อืม
สงสัยมันบุบเจ๊เนาะเนาะ
อืมเจ๊รถจับจำ ย้านปิงอยู่นะ <laughs> อยู่ตี บ่ได้เป็นอย่างตึกยี่หุ่มเนาะ
อืม
คอยตึกไปแต่นี้จุดค่ำได้อยู่ดอกเนาะทุกคน
ตามผีเนาะ
อืม ทุกคนคือสิว่าอ้าวยามใดก็เห็นแต่อีแม่ตึกสลุง ใจเพิ่นมักทุกคนเอ้ย
เออ ตาใจเพื่อนนะมีผู้พามาเพื่อนให้มากูมือกูนะ
อืม มันว่ามีคนพามาให้อยากมาทุกมื้อเอ้ยขึ้นก็ได้กวนนะมีแม่แล้วเพิ่นหาย
เด้ช่วงนี้พักตลาดแน่แต่เป็นปิดตลาดบ่ได้ลงไปขายเครื่องเลย
อืม เพิ่นปิดตลาดก็เลย บ่ได้ลงไปขายเครื่องเนาะเพิ่นบ่ให้ขายอยู่ตลาดทุกคนก็เลยมา อ่ามากินข้าวป่าดุๆกับมาตึกสะดุ้ง
คือจะเห็นภาพ
ยกยอเนาะอยู่ไทยเพิ่นเอิ้นยกยอ คนลาวเฮาสิแหละ
อะไรอยู่
ค้างอีกแล้วทุกคนได้อีกแล้วตัวหนึ่ง
สามตัวไปได้เออ สามตัวไปได้สามบาท
บาทละตัวตัวใหญ่กับไข่
บาทละตัว
เดี๋ยวคนบรรยากาศทั้งหมด อ้อมไปด้วยภูผาป่าดง
จุ่มบนเรื่องอะไรนะตัวเลขนี่นะ
จุ่ม <laughs> จุ่มป่าในกันน้อง เพิ่นว่าตอนค่ำป่าป่าสิขึ้นบ่แม่
แม่หงพอเราตอนข้าวเราได้แต่ปลาเชื่อมพอเราถ้าเอาตอนข้ามทุกคนถ้ารุ่นน้ำเดียว
อืม อยู่นำกันจนฮอดค่ำเลยทุกคนเด้อ
ฮะ
ถ้าลุ้นตอนค่ำนะเพิ่นว่าตอนค่ำได้ป่าเสื่อมหลายๆแต่ว่าตอนเว้นน่ะบ่อยากได้ปานใด ค่ะทุกคน
เออมื้อนี้ก็ได้นะเฮ้ย
ได้พอปิ้งอยู่นะเนาะ
อืม
<laughs> อืม
เอาถ้าลือกับตอนแรก
ปัญญาณ
นะใจเย็นๆนะ
เขาเบิ่งนี่
แค่หอย
อ้ายหอย
หอยตุ้ยได
หอยอันนี้
หอยจุ้
บ่ เอาไปขายบ่
เอาเมื่อกิน
อืม
เอามากิน
กินก็กินขายก็ขาย
อืม
หอยจู้
หอยตุ้ยไดบ่ได้หอยจ้อยได้นี่ได
เก็บมาแต่พูดในนั่ง
เก็บเก็บมาแต่ไสนี่
โอ้ภูเก็บทุ่งใหญ่โห
เพาะผู้ค่ะ
พักพุ่นเนาะป้าไปเก็บเอาอยู่พักพุ่นทุกคน
เออคันแถวนี้ละจ้อยเลยคันแถวภาคพุ่นละตุ้ยหอย
ถุงใหญ่ค่ะ
อ่าเดี๋ยวขอบใจเด้อ <laughs> แบกเมื่อเลยเนาะได้หลายหลาย อันนี้เพิ่นก็ไป หาหอยมาทุกคนไปหาอยู่พักพุ่นนะเพิ่นว่า ป้าคือแบบไปไก่แห้ง เพิ่นว่าหอยตุ้ยนะ หอยอันนี้เป็นหอยตุ้ยนะเพิ่นว่า คันหอยอยู่ตามห้วยตามห้องน่าจะเป็นหอยจอยนะทุกคนเนาะ ไอ้งูอะ จะบอกชาวบ้าน พักเติมแฮงก่อนทุกคน เพิ่นว่าเพิ่นยังบ่ทันได้กินข้าวง่ายอ่ะ อ่ะทุกคนบัดนี้ เฮาพาทุกคนเบิ่งอีแม่ตึกสะดุ้งแล้วบัดนี้เฮาสิพาทุกคนมาเบิ่ง สิหาควงแหว่าสิได้บ่เนาะ <laughs> บ่ายสามแล้วนะแต่ว่าแดดยังแรงอยู่เลย อืม
โอ้ป่าเต็มเลย
อันนี้น่าจะเป็นตอนนะทุกคนเนาะตอนป่าตอนให้มันไหลลง
ตอนหับตอนหับ
ตอนหับ
มาแล้วเพิ่นตอนหับเอารถ
ให้มันไหลลงไปแต่นะมันแห่บ่ หมวกก็ไม่ได้เอามา ทุกคนเอ้ย
เดี๋ยวว่าทากันแดดแล้ว
บริทาติ
บ่สิหาทา
ทิ้งหาทากันแดดแต่ว่า
สิหายาหน้าดำ
แต่ว่านางบริทากันแดดเลย กันแดดต้องเข้าเลยแหละลุยดุๆป่ะนี้ สิ่งหากำลังวางแผนเนาะ
เบิ่งว่า
แต่ว่าขาดเจีย
แต่ว่าเฮาสิเฮ็ดแบบง่ายๆนี่หาเอาน้ำคลองน้อยๆไปนี่ เฮ้ย
<laughs>
แม่เบิ่งแม่เบิ่งมีปลาตัวส่ำแขนนะบ่
โอ้ยมันบ่เหลือให้เราเลยติบ่
เหลือเด้จ้ะปลาบ่อึด
ไม่หอยหลายเนาะ
คือบ่เฮ้ยเอานี่
พอทุกคน
เฮ้ยฮะ
ทุกคนหอย หอยอันนี้ก็หลายอยู่ เบิ่งเบิ่ง
อันนี้เห็นบ่ยังบ่มีหยังเด้อถ้าเบิ่งเด้อ
เบิ่ง มีทุกคนจับอยู่นั่นนะไม่ใช่ห้าเอา หลายแห้ง อุ้ย หอยมันจับอยู่นำอันนี้อันนางบ่แน่ใจว่าอันนี้เพิ่นเอิ้นว่าอิหยัง มีเหล็กมีอันนั้นนำ
นี่ ท่อน้ำไหล
อืมน่าจะเป็นท่อน้ำไหลนะทุกคนเนาะ เป็นจากคลองเด้
มันมาทางไหนวะลายแท้
เอามันออกแม่แพร่ลูกได้สามมันกำลังอันนั้น บ่บ่มีปากก็
ตัวน้อยเขาก็สิปล่อยไปให้มันใหญ่
อืมบ่มีปากก็เอาหอยไปปิ้ง
นี่
นี่ปลาทุกคนกินนี่บ่ได้มีอย่างเลยเลย
จับแหมาดู
นี่
จับแหมาเบิ่ง
เต็มเลย
อ๋อ
ปลา
ตาย
ทุกคน ตอนนี้ก็มืดแล้ว <laughs> เรายังบ่ได้กลับเทื่อเพิ่นว่าป่ามันจะได้ตอนค่ำเนาะมันจะลงหรือว่ามันจะขึ้นตอนค่ำนี่แหละ นี่มันตึกสะดุ้งแล้วก็เอา ไฟไต้ นะทุกคน แบตก็หมด ทิ้งให้หาตึกสะดุ้ง ว้าว
ได้เยอะไหมป่า
แล้วนางจะมาถ่ายให้เบิ่งเนาะว่าป่าเขาได้หลายส่ำใดตั้งแต่ตึกตั้งแต่เว้นจนค่ำมันจะได้เยอะไหม ได้ทั้งหอยทั้งปลา อ่ะทุกคนสรุปมื้อนี้เราก็ได้ก็ก็ได้อยู่นะตัวใหญ่นะ มีคนจับกองให้ นี่เอาใส่ถุงเซ่ เซ่กับน้ำแข็งไว้นี่ อันนี้ปลายังวะ บ่ฮู้
เออ
อืมก็มี หอย อืมทุกคนปลาโคก็มี เห็นอยู่บ่ ก็หอยเนาะมีหอยด้วย แล้วก็นำอันนี้ <laughs> บ่เห็น ก็มีอยู่ นะสรุปเขาก็ได้ซ้ำนี้เนาะแต่ว่าอีแม่ยังสิตึกอยู่ ยังมาลุ้นอยู่อ่ะเราจะได้ตื่มหรือบ่ตัวใหญ่ให้ทุกคนเนาะ เนาะทุกคน กะได้ซ้ำนี้แล้วก็มาท่าลุ้นเบิ่งว่าอีแม่สิได้ตื่มอยู่บ่เพิ่นว่าสิย่ออีกจากอ่า สี่ห้าบาทถ้าบ่ได้ก็สิกลับแล้วนะทุกคน อยู่แต่อันมันเว้นเนาะจนค่ำเลย ถ้าใครมาคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ทุกคนและที่สำคัญอย่าลืมคอมเมนต์ให้กำลังใจนางด้วยทุกคน ใครที่ยังไม่ทันได้ติดตามนะก็สามารถเข้าไปติดตามนางได้นะทุกคนอะไรป้า
แจ้งอยู่
อ่ามีไฟเนาะเอาไฟมานะคะมันก็เลยแจ้ง สำหรับใครที่ยังบ่ทันได้เบิ่งคลิปเก่าเนาะก็สามารถเข้าไปเลื่อนเบิ่งให้นางในเด้อฝากด้วยทุกคนสำหรับคลิปนี้ ขอตัวไปก่อนนะเจอกันคลิปใหม่บ๊ายบาย ดูมืออ่า บิดไฟ